สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมา pick a card กันนะคะในหัวข้อโชคดีใดที่จะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้นะคะ โชคดีใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้ก็จะเป็นการทำนายแบบช่วงนี้นะคะเพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาฟังคลิปช่วงเวลาไหนก็ตามก็จะเป็นพลังงานของคุณได้นะคะ เราก็ลองมาเสี่ยงไพ่กันดูกันว่าโชคดีใดจะเกิดขึ้นกับเรา ให้เราตั้งจิตเป็นสมาธิแล้วเลือกกองไพ่หรือเลือกก้อนหินก็ได้นะคะโดยที่ ไพ่ กองนี้เนี่ยนะคะ Witch Tarot เนี่ยนะคะหรือว่าเป็นหิน Rose Quartz เนี่ยนะคะเป็นกองที่1แล้ว ไพ่ชุดนี้ Green Witch Tarot หินออกสีน้ำตาลเนี่ยนะคะก็จะเป็นกองที่2นะคะให้ท่านใช้จิตเป็นสมาธิในการเลือกนะคะ เดี๋ยวขออนุญาต วางให้ดีๆก่อนนะคะ เมื่อท่านเลือกได้แล้วนะคะเราจะมาเริ่มที่กองที่1กันนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บกองที่2ไว้ก่อนนะคะ กองที่1กองที่1เรามาดูกันนะคะว่าคนที่เลือกไพ่กองที่1จะได้ไพ่อะไรนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ Three of Cups ไพ่ใบที่2 King of Pentacles นะคะไพ่ใบที่3 Seven of Pentacles นะคะ เดี๋ยวจะขอขยับ กล้องนิดๆนะคะ เผื่อว่าจะได้มองเห็นกัน ไพ่ใบที่4 Ten of Cups ไพ่ใบที่5 Nine of Cups และไพ่ใบที่6นะคะก็เป็น Nine of Pentacles โอ้ไพ่สวยงามนะคะ ไพ่สวยงาม จะมองเห็นได้ว่าคนที่เลือกไพ่กองแรกเนี่ยนะคะ จะค่อนข้างโชคดีเลยนะคะจะค่อนข้างโชคดีเป็นไพ่ที่ เป็นพลังของความสำเร็จความพอใจความสุขใจมีความมั่นคงทั้งการเงินและเรื่องความสัมพันธ์ด้วยนะคะจะเห็นได้ว่า King of Pentacles เนี่ยนะคะเป็นตัวแทนของความมั่นคงทางการเงิน หรือจะมีคนช่วยเหลือคุณในด้านการเงินการลงทุนเป็นที่ปรึกษาได้ด้วย แล้วก็7เหรียญเนี่ยนะคะก็คือ เป็นผลตอบแทนที่คุณได้ลงทุนลงแรงลงใจลงไปในการทำสิ่งต่างๆที่คุณรักหรือว่าคุณทำมานานเนี่ยแล้วมันก็จะก่อผลก่อความสำเร็จให้คุณนั่นเองนะคะและสิ่งที่เห็นตามมาก็คือ9เหรียญเนี่ยนะคะ9เหรียญ9เหรียญนี้ก็เป็นไพ่แห่งความมั่นคงเป็นไพ่แห่งการที่เรา มีเงินมีทองมีการใช้เงินอย่างสบายใจนะคะมีอิสรภาพในการใช้เงินนั่นเอง ก็ถือว่าเป็นจุดที่ดี ก็คือมีโอกาสที่เราจะมีฐานะดีขึ้นนั่นเอง ส่วนเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยนะคะก็บ่งบอกได้ด้วยก็เลยต้องขออนุญาตอ่านเรื่องความสัมพันธ์ไปด้วยเพราะว่ามีรูปถ้วยเยอะเหมือนกันนะคะ Three of Cups เนี่ย Ten of Cups แล้วก็ Nine of Cups บ่งบอกถึงความ สุขความสมหวังการได้พบเจอมิตรภาพที่ดีคนดีๆหรือถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยเราก็เหมือนเคลียร์ใจมีความสุขความสำเร็จเกิดขึ้น ในช่วงนี้นะคะก็จะมีอะไรที่โชคดีมีความสุขนั่นเองอันนี้9ถ้วยก็เป็นความสุขความสมหวังความปรารถนาที่เหมือนพอใจอะนะคะเป็นสิ่งที่ดีเพราะฉะนั้นคนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะก็จะมีความโชคดี ในด้านทั้งการเงินและก็ความรักได้ด้วยนะคะถือว่าเป็นจุดที่ดีเลยนะคะ อันนี้เป็น ของคนกองที่1นะคะต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูกองที่2กันนะคะขออนุญาตเก็บไพ่กองที่2กองที่2นี้นะคะก็จะเป็น Green Witch Tarot สำหรับนี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตตั้งนะคะแล้วก็จะเป็นหิน สีน้ำตาลนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากองที่2เนี่ยจะเป็นในรูปแบบใด กองที่2เนี่ยนะคะที่เราเสี่ยงไพ่ไว้นะคะ เริ่มต้นเลยเนี่ยนะคะ High Priestess นะคะ ใบที่2เป็น The Sun ค่ะเป็น The Sun โอ้สวยงาม ใบที่3เป็น9ดาบ ใบที่4เป็นKing of Pentacles นะคะและใบที่5ก็จะเป็น King ดาบนะคะ ใบที่6เป็น Page of Pentacles ก็ยังมีความสวยงามเหมือนกันแต่ว่ากองนี้เนี่ยนะคะมันก็อาจจะมีอะไรที่ลึกซึ้งนิดหนึ่งนะคะมันแสดงถึง การที่คุณได้ ตื่นรู้อะไรบางอย่าง มีความรู้ที่ลึกมากขึ้นนะคะหรือได้รู้ความจริงอะไรบางอย่างนะคะ แล้วจุดตรงเนี้ยนะคะทำให้คุณเนี่ย เหมือนมีสัญชาตญาณมีความคิดมีความใช้เซนส์ใช้ลางสังหรณ์อะไรในการตัดสินใจอะไรต่างๆมันจะมีความเคลียร์ชัดนะคะ The Sun มา มันจะมีความเห็นกระจ่างมีความสำเร็จมีความชัดเจนมีพลังบวกนะคะมีความสดใสมากขึ้นอะไรที่ไม่ชัดเจนมันจะเห็นด้วยความชัดเจนนะคะทีนี้ เก้าดาบมาเนี่ยมันอาจจะมีความเครียดความวิตกกังวล แต่เพราะว่าอยู่กับ The Sun เนี่ยนะคะมันอาจจะบ่งบอกว่าคุณจะมีความเคลียร์ชัดขึ้นมาสิ่งที่คุณเครียดสิ่งที่คุณกังวลเนี่ย ตอนเนี้ยมันเหมือนมันจะคลี่คลายนะคะมันจะคลี่คลาย แล้วก็ ไพ่ตัวบุคคลเนี่ยนะคะก็จะเป็นตัวแทนที่ให้คำแนะนำที่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ราชาเหรียญหรือว่าราชาดาบจะบ่งบอกถึงว่า ส่งผลให้คุณเนี่ย เห็นภาพชัดเจนขึ้นไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรนะคะแต่คุณก็จะมีความมั่นคงในทางการเงินจะมีความคิดที่เคลียร์ชัดหรือจะมีบุคคลที่คอยให้คำแนะนำคุณไม่ว่าจะเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทอง หรือเรื่องความคิดการตัดสินใจอะไรต่างๆเนี่ย นะคะมันจะมี เขาเรียกว่าสติปัญญาคุณจะแล่นนะคะมันจะมีความคิดที่ชัดเจนแล้วก็ไปในทิศทางที่ถูกต้องนั่นเอง ส่วน Page of Pentacles เนี่ยก็จะเป็นข่าวดีหรือเป็นงานใหม่ๆโอกาสใหม่ๆในการเรียนรู้ในการลงทุนในการทำอะไรเพราะฉะนั้นโชคดีของคน ที่เลือกไพ่กองที่2ก็คือการหลุดพ้นจากความวิตกกังวลหรือสถานการณ์ที่มีความเครียดความกดดันนั่นเองคุณจะมองเห็นทิศทาง ของตัวเองมีการตื่นรู้ มีการใช้สัญชาตญาณที่ถูกต้องมากขึ้น และแม่นยำ เลือกหนทางได้เคลียร์ชัดแล้วแก้ปัญหาได้ตรงจุด หรือจะมีผู้ใหญ่นะคะหรือผู้ที่เขาเรียกว่า ให้ความรู้คุณเป็นที่ปรึกษาคุณได้เนี่ย เขาอาจจะเข้ามาช่วยเหลือคุณไม่ว่าจะช่วยเรื่องความคิด ไม่ว่าจะให้โอกาสในการเรียนรู้หรือให้โอกาสในด้านการเงินของคุณได้อันนี้เป็นข้อโชคดีของคนที่เลือกไพ่กองที่2ค่ะก็จะดีกันคนละแบบ กองแรกก็จะมีความสุขใจ ความ เขาเรียกว่าความมั่นคงทั้งการเงินความรัก ส่วนกองที่2เนี่ยจะมีการเคลียร์ปัญหาความเครียดความกดดันอะไรจะคลี่คลาย อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีนะคะ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางเป็นความ เขาเรียกว่าเป็นความบันเทิงหรือความสะกิดใจท่านได้นะคะในการฟังคลิปเผื่อจะเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ในการคิดในการตัดสินใจอะไรต่างๆได้นะคะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ